สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้า สวัสดีตอนเช้าๆเนาะจ้ะพี่น้อง กับบรรยากาศฝนตกปรอยๆนะคะ ข้าวเหลืองเต็มนาเลยค่ะพี่น้องจ้า อัน ล่มเหมือนแล้วค่ะ เพราะว่าลมเนาะค่ะพี่น้องจ้าทั้งฝนตกแน่ลมแน่ข้าวก็ล่มเนาะค่ะพี่น้อง เหลืองอร่ามเต็มทุ่งเลย อันนี้เป็นนานี่เองจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่งครึมๆ บรรยากาศ เขารู้ว่าฝนจะตกค่ะพี่น้องจ๋า ฮ้องว่าซั่นนี่ เนี่ยเห็นบ่กินหัวอาหารพี่น้อง กินก็น้อยเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะเริ่มจำศีลแล้ว นี่จะเลี้ยงเอา ให้เพิ่นไข่เนาะค่ะ สิเลี้ยงเอาลูกอ๊อดเพิ่นนะคะเพาะเพาะกบน้อยเนาะ จะเพาะเองค่ะพี่น้องจ๋า พญากบ ตัวใหญ่มาก เนี่ยพี่น้อง นี่เลี้ยงแล้วนี่บ่กินเด้นี่ เอ็นดูเพิ่น เลี้ยงไว้เบิ่ง ให้อาหารปลาดุกค่ะพี่น้องจ๋า ปลาดุกเดือนเดียว ปลาดุกรัสเซีย ให้น้ำเพิ่นก่อน อันนี้ปลาหมอใหญ่ค่ะ กินอาหาร ก็มากินอยู่ ขึ้นมากินแล้วจ้ะ อันนี้ไม่ค่อยกินหัวอาหารแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเพิ่นจะจำศีลแล้วนะจ๊ะเนาะ กบจะเริ่มจำศีลแล้ว เพิ่นก็จะไม่ค่อยกินอีหยัง ปกติสิโดดกินยังยังยังเด้อพี่น้องอันนี้เฉย ฝนตกค่ะพี่น้อง